กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม FC Mobile กับผมลูกพี่เมฆนะครับผมไมคอนไม่ใช่ไมโคร ไม่มีพี่หนุ่ยตรงนี้มา อาร์ บี ตัวใหม่สำหรับเกม FC Mobile นะครับ มากับตัวฮีโร่ฮีโร่ตัวนี้นะฮะหนึ่งร้อยแปดสิบสี่เซนติเมตรน้ำหนัก เจ็ดสิบเจ็ด กิโลกรัมเท้าสี่ทับห้านะครับ skill move สามดาว stamina สี่ดาวครึ่ง จุดเด่นของเขาอยู่ที่speed ร่างกายและการเปิดบอลท่านผู้ชม ถือเป็นตัวหนึ่งที่เอ่อเป็นฟูลแบ็กแล้วเล่นเกมรับได้ดีมาก ตัดบอลชนปะทะรูปร่างเขาดีนะครับ ก็เลยทำให้การเล่นนี่ยอดเยี่ยมไปด้วย มี Early Cross มียิงไกล มียิงไซก้อย volley เป็น High Medium นะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อย เอ็ม เดี๋ยวดู สอง โหมดวันนี้ เล่นได้ดีทั้ง สอง โหมดเลยครับสำหรับไมคอนนะฮะ เพราะว่าผมซื้อแบ็กซ้ายมาแล้วด้วย เดี๋ยวเรารีวิวกันในคลิปหน้าสำหรับแบ็กซ้ายที่เป็นเมนดี้ตัว meta นะตอนนี้ว่าดีจริงหรือดีหลอก แน่ อ่ะเดี๋ยวไปดูกันครับสำหรับ Head to Head และ Manager ใช้แผนอะไรก็ไปดูกันในเกมนะครับ
ถ้าใครชื่นชอบการทำคลิปของผมนะครับ ก็สามารถสนับสนุนช่องผมได้ที่การสมัคร Membership กันเลยนะครับผม ก็มีสิทธิประโยชน์มากมายรวมถึงช่องแชทก็จะมีนี่เลยครับ ตราสัญลักษณ์มังคุดอยู่ท้ายชื่อด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนด้วยนะครับ
Manager กันก่อนนะผู้ชม Manager นะจ๊ะ ผมใช้แผน สี่ สาม สาม Defense เล่นนะฮะสำหรับเกมนี้เอ่อแล้วเจอ สี่ สอง สาม หนึ่ง Narrow นะครับ เดี๋ยวดูว่าเล่นแบบไหน แต่บอกได้เลยว่าเกมรับยอดเยี่ยมไม่เติมแบบมั่วซั่วทั้งทั้งที่เราปรับแบบบุกไว้นะครับ เป็นวิงแบ็กที่ไม่ได้ขยับเติมมั่วขนาดนั้น แล้วก็รูปร่างผมชอบรูปร่างเขารูปร่างดีมากนะครับ รูปร่างดีแล้วก็การเข้าปะทะค่อนข้างที่จะแม่นยำใน Manager นะ ส่วนใน Head to Head ก็อยู่ที่พวกคุณแหละว่าคุณจะแม่นขนาดไหนนะครับ อ่ะ ยังไม่ได้เห็นนะ ในช่วงแรกๆ รีวิวตัวพวกกองหลังมันจะยากหน่อย โดยเฉพาะ Manager นะไม่ค่อยเห็นบทบาทเท่าไหร่นะครับ จะยากหน่อยนี่เมนดี้เติมสูงนะ เมนดี้เติมสูงนะครับ แต่ไมคอนไม่ได้เติมมาขนาดนั้น นี่ไมคอนยังอยู่ข้างหลังเห็นไหม เดี๋ยวก็จะได้เห็นบางจังหวะที่เขาเข้าปะทะนะครับ โอ้ยิงมั่วยิงซั่วเฮ้ย อ่ะดูกันต่อ ณ ตอนนี้กำลังรอผู้รักษาประตูราคาลงนะ ช่วยโหวตหน่อยสิว่าบุฟฟอนหรือยาชินที่อยากดูมากกว่ากันครับ ท่านผู้ชมคอมเมนต์หน่อย นะคอมเมนต์หน่อยว่าบุฟฟอนหรือยาชินดี เมนดี้ตัดบอลแล้วแทงมาข้างหน้าครับคาโนน่าหลุดเดี่ยวมาแบบนี้ง้างด้วยขวาเรียบร้อยครับ เมนดี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่มีความเร็วจัดจ้านมากนะครับวิงฟูลแบ็กนะ เล่นได้ทั้งฟูลแบ็กทั้งวิงแบ็กแหละ แล้วก็ในส่วนของรูปร่างกับเท้าก็ดีเท้า ห้าห้า นะจ๊ะ
Time and space.
เดี๋ยวดูไมคอนก่อนเกมนี้ เอาให้ดูเป็นหลักแบบ ถ้าใน Head to Head นี่ผมจับเปิดบอลรัวๆ เตะมงเตะมุมมีไฮไลท์ให้ดูนะจ๊ะ อ่าเนี่ย จังหวะตัดบอลเห็นนะ ใน Manager เขาจะเป็นตัวที่รอดักตัดบอลแบบนี้ครับ เหมือนมี ซี บี อยู่ อยู่ริมเส้นอะตัดบอลดีครับ นี่ตัดมูตัดมาส่งต่อ จอร์จเบสสวนกลับมาครับ สองลูก อย่าไปดูสกอร์นะฮะ เพราะว่าแพ้ชนะเนี่ยผมไม่ค่อยได้ซีเรียสกับ Manager เท่าไหร่ แต่อยากให้ดูวิธีการเล่นมากกว่า ว่าถ้าท่านผู้ชมอยากจะได้ นักเตะแบบนี้เข้าทีม อ่า ก็ก็เหมาะสม แต่ถ้าสมมุติว่าอยากได้ตัวเติมเยอะๆ เติมสูงๆ ก็อาจจะไม่ดีเนี่ยเห็นไหม มันดักบอลตัดปึกปักปึกปักเลยครับ ไมคอน แล้วสวนกลับ แต่นี้ส่งพลาดนะ จังหวะตัดเนี่ยไล่เลยครับ ถ้าสมมุติว่ามีพื้นที่ให้ไล่เขาก็จะไล่เลย และที่สำคัญคือมี speed ดี กลับลงมาอยู่ในตำแหน่งของตัวเองที่ควรจะเป็นได้นะครับ เอาไปดูครึ่งหลังต่อท่านผู้ชม แจ้งไว้อีกนิดนึงนะครับ สัปดาห์หน้าไม่ใช่สัปดาห์หน้าสิ วันพรุ่งนี้และวันที่ห้านะครับ ผมต้องเดินทางไป เอ่อแข่งขัน อีกเกมหนึ่งนะที่ผมที่ผมดูแลอยู่ที่อินโดนีเซียนะครับ น่าจะอยู่ที่นู่นประมาณสักสิบห้าวันท่านผู้ชมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคลิปอาจจะมีไม่เหมือนเดิมอาจจะน้อยลงนิดนึง แต่ว่าจะพยายามอัพคลิปจากที่นู่นนะครับ เพื่อให้ ท่านผู้ชมได้ดูกันแบบต่อเนื่องนะครับ ฝากติดตามกันด้วย Free Fire Free Fire นะครับ ไปแข่งกับ Attack All Round นะ พอดีผมดูแลทีม Attack All Round อยู่นะครับ เดี๋ยวดูว่าจะไปได้ดีขนาดไหน แต่ตอนนี้เรามาดูไมคอนต่อ ไมคอนอยู่ฝั่งนู้นนะ ตรงนี้เป็นเมนดี้นะครับ เมนดี้เนี่ยผมมองว่าเขาเติมเกมบุกสนุกสนาน แต่ว่า เออเขามีความเร็วก็ยังลงมาอยู่ในตำแหน่งได้นะครับ เห็นไหมเขาขึ้นไปแล้วเขาก็ขยับเร็วกลับลงมา ผมว่าไมคอนเล่นใน head to head สนุกครับ ถ้าใครชอบเล่นแบบพวกแบบ แผนโบราณโบราณหน่อยพวก สี่ สี่ สอง สี่ สอง สาม หนึ่ง วาย นะฮะ สี่ สี่ สอง flat หรือว่า สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยที่เป็นกลางสี่แล้วเป็นเป็นประเภทแบบ อาร์ เอ็ม แอล เอ็ม อย่างเงี้ย ตัวไมคอนจะมีวิธีการเล่นแบบ เอ ไอ ค่อนข้างที่จะฉลาดในการเติมเกมครับ แล้วก็ลายการวิ่งแกจะดีมาก สำหรับจะขึ้นไปเล่นริมเส้นเพื่อเปิดเข้าไปหรือ เพื่อที่จะไปต่อบอลในแดนหน้า ไมคอนเก่งมากใน head to head นะครับ ส่วนใน Manager เนี่ยผมเห็นจุดเด่นๆของเขาก็คือการตัดบอล ซะส่วนใหญ่ นะครับเล่นเกมรับดี จะเห็นได้ว่าถ้าเป็นเกมรุกเนี่ย เขาแทบจะไม่ได้เติมเกมขึ้นมาเลยนะครับสำหรับใน Manager
Well, they've worked so hard.
เออผมบอกตรงนี้ก่อนแท็กติกที่ผมตั้งเนี่ยมันเป็นแท็กติกที่เป็นเกมบุกนะส่วนใหญ่แล้วเวลาตั้งเกมบุกกับแบ็คมันจะเติมนะแบบเมนดี้นะครับแต่ว่าไมคอนเองก็จะไม่ค่อยเติมเท่าไหร่แม้ work rate จะเป็นแบบพวก medium high ก็ตามนะครับ high medium โทษที
Here's the replay. It's poor defending.
พูดผิด
You can't take
จังหวะ หนึ่งสอง ครับลูกนี้คาโนน่าหลุดเข้าไปยิง
It's a really nice goal.
สวยงาม หลักๆก็จะประมาณนี้สำหรับใครที่อยากได้วิงแบ็กเล่นเกมรับดีๆส่วนตูลามนี่ผมยังไม่ได้ลองนะตูลามเนี่ยก็รอก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้กำลังสนุกกับการเล่นไมคอนถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมชอบมาก เนี่ยมันดูครับ ยืนดักเห็นนะดักตัด ดูครับ นี่มันตัดสามครั้งมันสำเร็จสามครั้งเลยนะ ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวดูคะแนนท้ายเกมในโหมดผู้จัดการทีมหน่อยครับว่า
They, they
ไมคอนเป็นยังไง
nice stuff.
คะแนนมันอาจจะไม่โดดเด่นเนาะเพราะมันเป็นตัวเกมรับ
Work rate was excellent. It's a great result, that.
อ่ะ ไมคอน มีส่งสองครั้งแล้วก็ tackle สองครั้ง หกจุดแปด นะครับเอามาดูใน head to head ต่อเลยใน head to head ผมใช้ สี่ สอง สาม หนึ่ง วาย เล่นเพื่อที่จะทำให้ไมคอนดูโดดเด่นที่สุดนะครับเพราะว่าจะจี้ไปที่ไมคอนเป็นพิเศษเลยว่า เกมโดยริมเส้นของไมคอนเป็นแบบไหนทั้งเกมรุกเกมรับนะครับ จะได้เห็นชัดเจนว่าเปิดบอลที่ว่าโดดเด่นของเขามันดีขนาดไหนนะครับผมว่าการเปิดบอลของเขาเนี่ยโอกาสเข้าหัว กองหน้าอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะ คือเปิดออกจากเท้าดูดีหมดเลยครับอยู่ที่ว่าตำแหน่งที่เราเปิดหรือตำแหน่งของกองหน้าเนี่ยจะจะยืนได้ดีขนาดไหนมากกว่านะครับอันนี้ผมวันทูเข้าไปในกรอบเขตโทษเนาะจะเห็นว่าเขาวิ่งไหลด้านในเพราะตัวเองเนี่ยมี skill ติดตัวเป็นการยิงไกลเหมือนกันนะครับสามารถยิงได้ตัวเขาบังคับง่ายนะครับใน head to head บังคับง่ายแม้ว่าจะเป็นสามดาวแต่ว่าเวลาสับอะสับพุ่งเหมือนกันนะเป็นวิงแบ็กที่สับพุ่งขออภัยเป็นฟูลแบ็กที่สับพุ่งพอสมควรนะครับถือว่ารวดเร็วเลยแล้วก็มีจังหวะลากกระชากได้ได้ยอดเยี่ยมนะครับ ตัวพริ้วไม่แข็งตัวใหญ่อะมันดูตัวใหญ่แต่มันไม่แข็งนะครับ เอ่ออารมณ์ของการบังคับจะ คล้ายๆพวกแบบอองรีอะแต่มันไม่ได้เร็วเท่าอองรีนะแต่ว่าความพริ้วรูปร่างเขาเนี่ยตัวใหญ่ขายาวนะครับก็จะมีจังหวะที่บังคับง่ายหน่อย
Working hard to win it back there.
อ่ะเดี๋ยวดูครับ เนี่ยผมตั้งใจวันทัวร์ขึ้นไปเนี่ยกด trigger run วิ่งคู่กันไปเลยครับ จังหวะเปิดบอลถ้าตัวเราอยู่ในกรอบเขตโทษผมว่าโอกาสเยอะมากครับเนี่ยแต่อันนี้คือคันโตน่ามันหม่งไม่โดนเองนะ ผมว่าเขาเปิดยอดเยี่ยมแล้วนะครับแต่คันโตน่ามัน มันหม่งไม่โดนอ่ะ ผมก็งงว่าทำไมมันหม่งไม่โดน น่าจะสูงไปนิดนึงครับ
Interception to take the ball.
อ่านี่จังหวะแรกเนาะหลังจากนี้ผมจะสแปม การ เตะจากริมเส้นแล้วก็พวกลูกเตะมุมลูกเตะมุมดีมากนะท่านผู้ชมลูกเตะมุมดีมากนะครับ ไมคอนเตะมุมดีมากเดี๋ยวมีไฮไลท์ให้ดูด้วยนะครับ เตะเกมหนึ่งถ้าเข้าเข้าหัวซาลีบาก็คือแบบหม่งได้ตลอดเลย นี่เห็นไหมผมพยายามจะ ดูครับความเร็วเร็วมากนะครับเปิดอ่ะอันนี้ยิงติดบล็อก เนี่ย ผมว่าดีเลยครับริมเส้นไมคอนเนี่ยดีมาก
Maybe an opportunity to get their noses in front with this corner.
อ่ะดูเตะมุม เตะมุมอันนี้เข้ามือผู้รักษาประตู
Disappointing corner kick.
แต่ก็ไม่แย่ก็ไม่แย่ฝั่งตรงข้ามนี่เขาจะเล่น rainbow อย่างเดียวเลย อืม
Ambitious effort, and that's pretty straightforward.
rainbow กับ knock on นี่น่าจะโกงนะ patch นี้ rainbow เสร็จปุ๊บ knock on ต่อปุ๊บ
Off we go for the second half with nothing to separate them.
นะ ดูกันต่อครับ ส่วนเกมรับอ่ะก็ก็ยืนตำแหน่งได้ดีนะครับยืนตำแหน่งได้ดี ไม่แย่
And still danger here.
แต่มันไม่ค่อยมีใครบุกมาทางทางไมคอนเท่าไหร่เลยไม่ค่อยได้เห็นเนาะ บางครั้งเติมขึ้นไปสูงเขาก็ลงมา ลงมาทันอะ
To go a long way with this.
เติมสูงแต่ลงทันก็โอเคอยู่ครับ เนี่ยจังหวะถ้าเราไม่ได้กดให้เขาขึ้นไปเขาก็จะยืนอยู่ในตำแหน่งของเขานะครับ อุ๊ยพลาดเลยลูกนี้ ซาลิบาเอาไม่อยู่ ยืนดักยืนอะไรได้ตลอดครับไมคอนเกมรับ ไม่ได้หวือหวานะครับเป็นตัวแบบธรรมดาธรรมดาแต่ว่า ในทีมเรามันก็ควรจะมีตัวธรรมดาธรรมดาบ้างนะครับอันเนี้ยให้เขาเติมแล้ว เห็นไหมลายการวิ่งเขาโอเคครับ
Moving forward under no
เปิดเข้าไป เนี่ย ผมว่าเขาเปิดดีเพราะเขามี early cross ด้วยนะครับ การเปิดแบบเผื่อไปข้างหน้ามันจะดูดีเป็นพิเศษ เนี่ยเปิดเผื่อไปข้างหน้าปุ๊บอืมอืมคาโนน่าแทรกมาพอดีครับ จังหวะกองหลังเขาโล่งจุดตรงนั้นพอดี เปิดไปสามครั้งหม่งไม่โดนหนึ่งครั้ง ใช่ไหม แล้วก็
Superb finish
เหมือนจะ
himself free and beats the keeper well.
เตะ ติดบล็อกหนึ่งครั้ง แล้วก็เข้าประตูหนึ่งครั้ง
Moving
เท่ากับว่าสองครั้งในสามครั้งเนี่ย มีโอกาสจบสกอร์หมดเลยนะครับสำหรับการเปิดของไมคอน ผมว่าโอเคเลยอะ เปิดดีเลยล่ะ เออเรื่องของค่าพลัง stamina นะ แรงสักประมาณ ถ้าเล่นแบบนี้ถ้าเล่นแบบใช้ตัวเขาเยอะๆอะผมว่า เจ็ดสิบห้าแปดสิบ ก็หมดแล้วครับ
Nicely here.
แต่ถ้าสมมุติว่าเล่นปกติ ผมว่าอยู่ได้ เก้าสิบ นาที สบายๆอันนี้ลูกนี้ก็เข้ามาเชื่อมด้านในเห็นไหม
Could be
เชื่อมด้านใน ก็ทำได้ดีนะครับ ก็มีโอกาสจบสกอร์เห็นไหมเล่น หนึ่งสอง กับคาโนน่าปุ๊บแล้วเชื่อมเข้าข้างในครับ ปัก นี่ใช้เท้าขวาด้วยนะ เพราะเขามีไซก้อย เอาไซฟุต <laughs> เท้าขวาจิ้มนิดนึง
Promising looking attack.
อันนี้เตะมุมครับ เตะมุมอีกครั้ง เนี่ยลูกก็ออกมาสวยนะ ก็อยู่ที่ว่าเราจะหม่งได้หม่งไม่ได้เท่านั้นเองนะครับ
Not long to go.
เดี๋ยวจบตรงนี้จะมีไฮไลท์เตะมุมให้ดูด้วยนะครับเป็นเกมเดียวกันเลย
Yeah,
เตะติดกันสองครั้งได้สองประตู
they've been the on in the final
นะครับ
to the game.
เดี๋ยวดูว่าวิธีการเตะมุมเขาจะเป็นแบบไหน ใครชื่นชอบตัวนักเตะแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ ใครที่เล่นแล้วเข้ามือไม่เข้ามือก็คุยกันได้ หวังว่าคอมเมนต์ของผมจะเป็น
Positive.
ประโยชน์ให้กับทุกๆคนที่เข้ามาดูนะครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีนะครับผม
Yeah, it was a real hard-fought game. Both teams showed moments of quality. They worked.
And it's there! They have a goal! And they have the lead. It's there! And it's a goal! That's a real settler for them. Two in front now.
Well, let's take a look at this again. The cross.